สุขจะพามารับชมนะครับ ผมงานจับเซี้ยมโดยช่างหญิงเนาะฝั่งนี้เป็นช่างปูนนะครับ ผมนี่พี่น้อง ช่างหญิงนะครับ เป็นช่างปูนนะครับฝีมือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ดูดูดูครับผม ขนาดจารย์สุขยังไม่เป็นเลยนะครับ เนี่ยยังไม่เซียนเลย ดูเนี่ยสุดยอดเลยครับทีมงานช่างนะครับ ผม สุดยอดโอ้โห นี่พี่น้อง สุดยอดไหมครับผมเดี๋ยวจารย์สุขมาอัปเดตให้ชมช่วงบ่ายนะเนี่ยนะครับผม ช่วงบ่ายกันปึ๊บนะ เซี้ยมสดก็ได้ใช่ไหม ได้โอ้โห ก่อนจะ เซี้ยมสำเร็จเนาะเราก็มีเทคนิคอย่างนี้แหละครับผมเนี่ยนี่โอ้โหสุดยอดเลย โอเคครับผม เนี่ย เอา ปึ๊บ เดี๋ยวไปฝั่งนี้ ปึ๊บนี่พี่น้อง ดูที่การตี เอียงเนาะ ก็ถือว่า สุดยอดนะครับผม โอเคครับผม ฝั่งนี้ก็จะจับเซี้ยมรอนะครับผมเดี๋ยวจับเสา เนาะ เสาเพราะว่าเดี๋ยวรองานระบบ วางระบบเสร็จนะครับผมเราก็จับเซี้ยมตีตะข่ายรอนะครับงานระบบเสร็จก็ ค่อยนั่นอีกทีหนึ่งนะครับผม PVC เลยครับผม นี่ครับตรงไหนขาดเหลือก็แต่งหน่อยเนาะ โอเคครับก็ถือว่า โอเคครับผม นี่นะขยับ นั่งร้านก่อนนะครับผม ขยับนั่งร้านเพื่อที่จะต่อไปฝั่งโน้นนะครับ โอเคครับเราก็จะมาอัปเดตให้ดู รอบบ่ายเนาะงานจับเซี้ยมนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวอาจารย์สุขจะมาอัปเดตให้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะเป็นตอนเย็นหรือพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั้งนี้จะเป็น ช่างจับเซี้ยมชายนะครับผมเมื่อกี้เรารับชมช่างจับเซี้ยมงานปูนหญิงไปแล้วเนาะอันนี้เป็นฝ่ายชายนะครับผมเนี่ยนะ มาดูรับชมด้วยกันนะครับผม มีฉากมีแนวมีดิ่งนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ถือว่า ผ่านเนาะนะครับ เดี๋ยวเราดู ตอนใส่ เซี้ยม PVC นะครับผม เปิดวัด เปิด ครับตัด ปึ๊บ วัดตัด ปึ๊บ นะครับ ด้วยความชำนาญเลยนะครับถ้าทำทุกวันก็จะเกิดความชำนาญเองนะครับผมไม่ว่างานอะไรเนาะครับทุกท่าน ถ้าเราทำทุกวันทุกวันเราก็จะเก่งนะครับผมเกิดความชำนาญนะครับมีวิชาติดตัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับผม นะ ปึ๊บ ปึ๊บเนี่ย ปึ๊บ นี่ เราเช็ค ว่าได้ระดับ N ไหมนะ ได้ N ก็เราเอาปูนโบกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ปูนโบกปิดเพื่อให้ยึดเกาะอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับผมก็ออกมาประมาณนี้นะครับผมทุกท่านมา โอเคครับฝั่งโน้นก็ ช่างสับจับเสียมหญิงของเราเนาะทำการจับเสียม โอเคครับผม